ชมบรรยากาศเช้าตรู่ของวันที่สี่ปีมังกรทอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันค่ะ วัน วันนี้เป็นวันที่สี่มกราคมนะคะ ชมบรรยากาศที่บ้านนาของป้าแม้งค่ะ เห็นไหมคะ เช้าตรู่ค่ะ ป้าแม้งตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าบรรยากาศทางทิศตะวันออกที่บ้านนาของป้าแม้ง เป็นภาพที่สวยงามมากก็เลย เอ่อ นำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะ ทางนี้เป็นทิศตะวันออกค่ะ ที่บ้านนาของป้าแม้งนะคะ บรรยากาศค่ะ เช้าเช้านะคะ ที่บ้านนาของป้าแม้งค่ะ ทางนี้เป็นทางทิศตะวันตกค่ะ เช้าตรู่ก็จะประมาณนี้ค่ะ มาทางทิศตะวันออกเช่นเคยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ ที่มีกิ่งก้านขึ้นไปเนี่ย เป็นต้นดอกปีบนะคะ เป็นต้นปีบค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น มุมของ ต้นยูคาลิปตัสนะคะ ที่บ้านนาของป้าแม้งค่ะ แล้วนี่ก็เป็นทางลงไปปลายนานะคะ ไปบ่อปลาไปสระปลานะ บ่อเลี้ยงปลาของป้าแม้งที่ปลายนาค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ ก็บรรยากาศตอนเช้าตรู่ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน นำมาฝาก นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ก็แป๊บๆนะคะ ปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วนะ สี่วัน เหมือนฝันนะคะ <laughs> แป๊บเดียวปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วค่ะ ทางนี้นะคะ ทางนี้ก็เป็นสวนของป้าแม้งนะคะ สวนข้างบ้านค่ะ เช้าๆก็จะมืดหน่อยนะคะ เช้าตรู่ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ รีวิวบรรยากาศเช้าตรู่วันที่สี่ของปีนะคะ วันที่สี่ของปีมังกรทองค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ